เงียบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่น้องๆจะมารับการถ่ายทอดความรู้จากพี่
อันนี้อาจารย์
ซึ่ง
อันนี้ใส่
ได้รับ
ใช่
ความอนุเคราะห์จากกรมการจัดหางานนะคะ ให้พี่ได้ไปเรียนเป็นนัก เขาเรียกว่านักแนะแนวต้นแบบของกรมการจัดหางาน ซึ่งก็เรียนจบหลักสูตรไปแล้ว เหลือที่จะต้องส่งการบ้าน
วันหลังที่บ้าน
นะคะ โดยการที่เอาความรู้ที่เรียนมาถ่ายทอดแก่น้องๆนะคะ วันนี้เรามีเวลากัน 1 ชั่วโมงเบื้องต้นก่อนนะคะ ที่จะเรียนรู้แล้วก็เทคนิคต่างๆที่นอกเหนือจากที่จะถ่ายทอดในวันนี้ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยให้ในวันต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้เรามีเวลากัน 1 ชั่วโมงนะคะ ขอเบื้องต้นนะคะ ในการที่จะเป็นวิทยากร สิ่งที่จะต้องสำคัญในการเป็นวิทยากรคือเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการไปถ่ายทอดความรู้ คือสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของ PowerPoint นะคะ เทคนิคการทำ PowerPoint ก็ง่ายๆคือดูง่าย อ่านง่าย บางคนทำพื้นหลังทึบ มันก็จะอ่านยากไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนเทคนิคการทำเดี๋ยวมีเวลาพี่จะสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการบอกเบื้องต้นว่าวิทยากรมืออาชีพเนี่ย การทำ PowerPoint เราจะไม่ใส่ข้อความไปเยอะๆ เราจะใส่ข้อความแค่หัวข้อ แล้วนอกนั้นวิทยากรจะต้องไปบรรยายต่อเองนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของการทำ PowerPoint ซึ่งถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้พี่จะทำเสมือนว่าไปดำเนินการจริงๆ ให้แสดงเป็นตัวอย่างด้วย แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยนะคะ อันดับแรกที่ปกติเวลาที่ไป
เครื่องเลยเหรอ
บรรยายปกติผู้จัดเขาจะแนะนำวิทยากรอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปกติถ้าเขาแนะนำแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเองอีก แต่ว่าถ้าบางคนก็อาจจะทำ PowerPoint มาเพื่อที่อาจจะแสดงให้ผู้ที่เข้าไปรับฟังเนี่ยเห็นว่าเราเป็นใครมาจากไหน บางทีโปรไฟล์เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ว่าเรา มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้จริงหรือเปล่า เหมาะสมที่จะมาพูดเรื่องนี้ไหม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ อันนี้พี่ก็ทำตัวอย่างให้ดู ในการที่จะไปเป็นโปรไฟล์เวลาเราไปแนะนำตัวนะคะ อันนี้จะเริ่มจริงแล้วนะคะ เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้พูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ ที่มาของกลอนบทนี้คือเป็นตอนหนึ่งจากเรื่องพระอภัยมณีแต่งโดยสุนทรภู่นะคะ จะเห็นว่าในเรื่องของ การพูดเนี่ยมีความสำคัญมาตั้งแต่ สมัย นานมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการไม่ใช่แค่เป็นลมปากพูดไปแล้วจบเลย ในการที่เราจะไปพูดให้ใครฟังเนี่ย มันจะต้อง เป็นการแสดงถึงว่าเรา พูดให้คนที่เขารับการถ่ายทอดเรารู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ถ้าเราระบุตรงเนี้ยเลือกไป
ก่อนอื่น ที่จะลำเรียนกัน เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อน ดูทุกคนทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วท่าทางจะ เงาง่วงเหงาหาวนอนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จะทดสอบว่าทุกคนพร้อมที่จะรับความรู้จากพี่หรือเปล่านะคะ ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นนะคะ ยืนขึ้น แล้วก็เอาแบ่งแถวเป็น4กลุ่ม กลุ่มที่1 กลุ่มที่2กลุ่มที่3เรียง กลุ่มที่4 สองคนต่อแถวต่อแถว นะคะ กลุ่มที่1ถ้าพี่บอกว่า อันนี้เคยเห็นแล้ว พี่ทำให้ดูนะคะ ถ้าพี่บอกว่า เราจะลงเรือไป
ฉันจะแจว
กลุ่มที่1ก็จะตอบว่า ฉันจะแจว ฉันจะแจว ฉันจะแจวทำท่ายังไง ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
เสียงดังนะคะเสียงดังนิดนึงนะคะ พอกลุ่มที่2พี่จะถามว่า ไปเจอปลาตัวใหญ่ พี่ก็จะ กลุ่มที่2จะตอบว่า ปลากระโห้ปลากระโห้
ปลากระโห้ปลากระโห้
ปลากระโห้ทำท่าไง ลอง โอเค ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะ แจว
ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปากกาโฮปากกาโฮ
กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สาม เขาจะบอกว่า
ต้องเล่นกันไหมป้า
เอ๊ะ
ต้อง
เอ๊ะ นั่นตัวอะไร
มันมีการเปลี่ยน
พี่จะถามว่า เอ๊ะ นั่นตัวอะไร กลุ่มที่สามตอบว่า จระเข้ จระเข้
จระเข้จระเข้
อ่ะ ถ้าจระเข้ทำไง อ่ะ
เงือกเงือก
จินตนาการได้เลยจระเข้ นะ
จระเข้
อันนี้ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปากกาโฮปากกาโฮ
เอ๊ะ นี่ตัวอะไร
จระเข้จระเข้
กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่สี่นี่น่าจะสวนะเนี่ย กลุ่มที่สี่ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไง พี่จะถามฉันจะทำยังไง เราบอกว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
ช่วยฉันด้วยช่วยยังไง
อ่ะ ทำท่าช่วยฉันด้วยดิ
ช่วยยังไง
นี่ไง
ฮะอ๋อช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
พร้อมกันนะคะ พร้อมกัน เอ๊ะ แล้วฉันจะทำยังไง
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
โอเคนะ เอาใหม่ ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปากกาโฮปากกาโฮ
เอ๊ะ นี่ตัวอะไร
จระเข้จระเข้
เอ๊ะ ฉันจะทำยังไง
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ฉันจะลงเรือไป นี่แสดงว่ายังไม่พร้อมเรียน นี่เป็นอะไร
เป็นปากกาโฮ
ปลากระโฮ แล้วนี่เป็นอะไร
ฉันจะแจวเรือฉันจะแจว
แล้วทำไมไม่แจว
แก้วแทนเลย
เอาใหม่นะ ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปากกาโฮปากกาโฮ
ไม่ใช่ของเรา
ยังไม่พร้อม เอาใหม่ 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 อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เอาตั้งสติ ตั้งสตินะคะ ฉันจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปากกาโฮปากกาโฮ
เอ๊ะ นั่นตัวอะไร
จระเข้จระเข้
แล้วฉันจะทำยังไง โอเค ปรบมือให้ตัวเองด้วย ถือว่าพร้อมแล้วนะคะ เชิญทุกคนนั่งได้ อันนี้คือ
ทำยังไงช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
พี่นายมาเรียนแล้ว
โอ๊ยยังไม่ว่าง
อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะเตรียมความพร้อมก่อนจะเรียนนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไปสอนเด็กนักเรียนเนี่ย เด็กนักเรียนจะสมาธิสั้นมากนะคะ เขาจะ แว๊บๆตั้งใจ ฟังเราแป๊บเดียว เราต้องพยายามหาอะไรสักอย่างมา ดึงดูดความสนใจของเขา ที่พี่ขึ้นต้นด้วยกลอนตอนแรกนะคะ มันเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ เราทำได้หลายอย่าง ไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยกลอนก็ได้ อาจจะใช้เป็นเพลง หรืออาจจะใช้เป็น คลิปวิดีโอก็ได้ในการเปิดใจผู้ฟังที่จะให้มาฟังเรื่องที่เราจะพูดนะคะ การพูด เขาบอกว่ามันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ เป็นศิลป์เป็นศิลป์ยังไง ศิลป์คือจะต้องมีหลักเกณฑ์ มีวิธีการ ที่เป็นแนวทางในการพูดนะคะ ต้องมีวัตถุประสงค์ชัดเจน มีการใช้ถ้อยคำน้ำเสียง กิริยามารยาทที่สอดคล้องเหมาะสมกับเวลาและโอกาส จะต้องพูดด้วยความจริงใจนะคะ ศิลปะของการพูด มีความรับผิดชอบต่อการพูดของตน แล้วก็รู้จักใช้เหตุผล แล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงในสิ่งที่เราพูด ไม่ใช่ว่า เอาอะไรก็ได้มาพูดนะคะ อย่างที่พี่มาพูดให้พวกเราฟังวันนี้พี่ก็อ้างอิงมาจากอาจารย์ที่พี่ไปร่ำเรียนมานะคะ เป็น ไอ้ข้อความเหล่านี้พวกเราสามารถที่จะ ค้นคว้าได้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง มีความน่าเชื่อถือไหมนะคะ เป็นศาสตร์ เป็นศาสตร์คือ มันจะต้องมีการศึกษาเรียนนะคะ จะต้องมีความมุมานะหมั่นฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ แล้วก็มีความมั่นใจ ที่จะสามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ซึ่งมันก็จำเป็นต้องใช้การฝึกฝนนะคะ คุณสมบัติของนักพูดต้องเป็นยังไง นักพูดที่ดีก่อนอื่นจะต้องเป็น นักฟังนะคะ จะต้องเป็นนักฟังที่ดีก่อน ที่จะเป็นนักพูดนะคะ ฟังเพื่อ ศึกษาหาความรู้เพื่อหาประสบการณ์นะคะ หรือไปดูคนอื่นพูด ไปเวลาไปพี่ชอบเวลาไปอบรมเนี่ย พี่จะชอบไปดูวิทยากรว่าวิทยากรคนไหนเป็นยังไง เราดูออก คนที่เตรียมตัวมากับไม่เตรียมตัวมา เราดูออกนะคะ คนที่เขาเป็นมืออาชีพ เขาก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ทุกคน ความรู้จะต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาทิ้งไม่ได้ แม้ว่าเราจะบอกชำนาญอย่างโก้เนี่ย ชำนาญในเรื่องการไปให้ความรู้กับ ผู้ จะพ้นโทษ ก็บอกว่าผมไม่ต้องรู้เลยหรอก เพราะคนที่อยู่ในเรือนจำ เขาไม่รู้โลกภายนอก เอาอะไรไปพูดก็ได้ ใช่ไหม ไม่ใช่ เราจะต้องเอาสิ่งที่ เป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ทันสมัยไปพูดให้เขาฟังนะคะ เพราะเขากำลังจะพ้นโทษแล้ว วันนี้เราไปพูดอีกเดือน2เดือนเขาพ้นโทษ อ้าว สิ่งที่เราพูดไว้ไม่ทันสมัยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนักเรียนอย่างพี่นางเนี่ยไปหานักเรียนบ่อยๆนะคะ พี่นางจะต้อง
ไอ้อย่าเพิ่งพิจารณา
ยิ่งจะต้องหาข้อมูลใหม่ๆ อัปเดตตลอดเวลา โบ๊ทถามว่าผม นั่งเป็นนิติกรอยู่สำนักงานทำไมผมจะต้องพูด โบ๊ทก็ต้องพบเจอผู้คนมากมาย เรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องที่ แน่นอนตายตัว แต่มันมี ปัญหาแต่ละอย่างเข้ามาไม่เหมือนกันให้เราตีความนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เวลาคนวิจารณ์เราว่าเราพูด ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้เราต้องรับฟังแล้วก็ยอมรับ เพื่อจะนำมาปรับปรุงได้นะคะ ไม่ใช่มั่นใจฉันพูดมา10กว่าปี ไม่มีทางที่ฉันจะพูดไม่ได้ ไม่มีทางที่ฉันจะพูดผิด เราต้องยอมรับถ้าคนอื่น บางทีเรามองไม่เห็นตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเอง อย่าเลียนแบบใคร บางทีเราไปดูคนนี้พูดเก่งมาก อย่าเลียนแบบเขา แต่ในการเลียนแบบถ้าเราไม่ใช่ตัวเรา มันจะเป็นยังไง มันไม่เป็นธรรมชาตินะ แล้วมันก็จะแบบไม่ลื่นไหลอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเราดีที่สุด ดูแบบอย่างได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นตัวของตัวเอง ต้องมีความสุขในการที่จะไปพูดไปถ่ายทอดความรู้ให้คนฟัง บางคนไปเพราะจำใจหรือไปพูดเพราะไม่ได้มีความ ตั้งใจอะไรเลย ไม่มีความสุขเลย ไม่ชอบพูดแบบเนี้ย ก็ถือว่าเราไม่ใช่ทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปพูดเนี่ยจะต้องมีความสุขในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นด้วย การปรับปรุงตัวของที่จะเป็นนักพูดนะคะ อันนี้พี่รวบรวมมาแค่ ไม่กี่อย่างที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ การใช้ภาษา ภาษาจะต้องให้ถูกต้องกับกาลเทศะแล้วก็โอกาสด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปพูดกับ พระสงฆ์ ก็ไปใช้คำพูดอีกแบบหนึ่ง มันต้องให้ถูกที่ถูกเวลาด้วย ไปงานอะไรนะคะ ไปพูดให้ใครฟังต้องรู้ แล้วเราพูดในฐานะอะไรด้วยนะคะ ถ้าเราพูดในฐานะสำนักงานหรือเราพูดในฐานะส่วนตัว การพูดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ น้ำเสียงไม่ต้องดังมากนะคะ ดังพอสมควร ต้องดูพื้นที่ว่าคนฟังมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใช้น้ำเสียงให้พอเหมาะนะคะ มีเสียงสูงต่ำ ตัวรอเรือ ลอลิง ตัวควบกล้ำ อันเนี้ย จำเป็นนะคะ พี่มีแบบให้ฝึกหัดอยู่ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทำเป็นแผ่นไปให้ บางคนพูดตัวหอ หอหีบไม่ได้ใช่ไหมเขามีให้ฝึกนะคะ พี่มีฝึกให้ออกเสียงฝึกมีบทอยู่ เดี๋ยวพี่จะทำเป็นชีต